แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เราจะมาแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันกันนะคะธ.ก.ส.จัดสินเชื่อ 3,255 ล้าน ดอกเบี้ยต่ำ 1% ให้ชาวไร่ชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังนะคะ วงเงินครัวเรือนละไม่เกิน 50,000 บาทเป้าหมาย 6.5 หมื่นครัวเรือน พื้นที่กว่า 1.3 ล้านไร่
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
โดยคณะกรรมการธ.ก.ส.อนุมัติเดินหน้ามาตรการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง ปีผลิต 66/67 นะคะ ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวหัวมันสดในช่วงฤดูแล้ง ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำและราคาตกต่ำออกไปอีก 6 เดือน หวังเพิ่มผลผลิตต่อไร่และผลตอบแทนที่คุ้มค่าต่อการเพาะปลูก โดยเกษตรกรยังคงมีเงินหมุนเวียนเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ในระหว่างรอการเก็บเกี่ยว วงเงินครัวเรือนละไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ย1% เป้าหมายเกษตรกรกว่า 65,000 ครัวเรือนพื้นที่ 1.3 ล้านไร่ โดยนายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการธ.ก.ส.เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีมติเห็นชอบให้ธ.ก.ส.ดำเนินมาตรการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง ปีผลิต 66/67 ตามนโยบายรัฐบาล วงเงินรวม 3,255 ล้านบาท เพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวหัวมันสดในช่วงฤดูแล้ง ที่มีปริมาณเปอร์เซ็นต์แป้งลดต่ำลง โดยเฉลี่ยเหลือเพียง 10-15% จากเดิม ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 25-30% นะคะทำให้ราคาที่เกษตรกรจำหน่ายลดลง และไม่คุ้มค่ากับการเพาะปลูก โดยเป้าหมายพื้นที่ที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณ 1,302,000 ไร่จากพื้นที่เพาะปลูกทั่วไทยนะคะ ประมาณ 8 ล้านไร่ เป็นระยะเวลา 6 เดือน เกษตรกรที่ได้รับประโยชน์กว่า 65,100 ครัวเรือน ซึ่งหลังจากช่วงเวลาดังกล่าว จะมีปริมาณฝนมาทำให้หัวมันสด มีผลผลิตมากขึ้นและมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงขึ้น โดยระหว่างนี้ธ.ก.ส.จะสนับสนุนวงเงินสินเชื่อเพื่อให้เกษตรกร ใช้เป็นเงินหมุนเวียนและเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ในระหว่างรอการเก็บเกี่ยวนะคะ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมมาตรการนะคะ ต้องเป็นเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีผลิต 66/67 กับกรมส่งเสริมการเกษตรสถานะเป็นลูกหนี้ชั้นปกติ และยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในวงเงินไม่เกิน 2,500 บาทต่อไร่ สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน หรือวงเงิน 50,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ โดยเกษตรกรจ่ายดอกเบี้ยเพียง1% ต่อปี และส่วนที่เหลือรัฐบาลรับภาระชดเชยดอกเบี้ยแทนเกษตรกรกำหนดชำระคืนภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่กู้นะคะ โดยสามารถแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการได้ที่ธ.ก.ส.ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 67 ทั้งนี้ลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อย ตามนโยบายของรัฐบาลสามารถแจ้งความประสงค์ เข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกันที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ